ทำไมคุณต้องยิ้ม นี่เป็นคำถามที่ทำไมเราต้องยิ้ม ขอให้ทุกท่านได้ข้อคิด ได้กำลังใจ ได้ลงมือทำจากการฟังคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะ ความทุกข์ไม่สามารถทนอยู่กับคนที่มีรอยยิ้มได้ และคนที่มีร่างกายที่เบิกบานได้ ผลวิจัยช่วยยืนยันว่าการยิ้มนั้นไม่ว่าจะมีความสุขจริงหรือไม่ แค่เรายิ้มก็ส่งผลต่อร่างกาย ให้หลั่งสารแห่งความสุขและส่งผลให้ใจ น้อมไปในทางที่เบิกบานขึ้น ดังนั้นการยิ้มของเราจะเยียวยาทั้งตัวเราเองและคนรอบข้าง จะเกิดอะไรขึ้นยิ้มด้วยใจใสๆไว้ก่อน แม้ตอนนั้นเราจะมีความทุกข์ก็ตาม ขอให้ทุกท่านยิ้มด้วยใจที่เบิกบานและขอให้พบความสุขกันทุกๆคน ให้เสียงภาษาไทยโดยมาดูนะ